นี่เป็นภาพเหตุที่เกิดขึ้นระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.และกลุ่มผู้ชุมนุมชาวหลักสี่ยิงปะทะกันบริเวณแยกหลักสี่ด้านข้างห้างสรรพสินค้าไอทีสแควร์ จากภาพจะเห็นว่ามีชายที่สวมชุดดำอยู่ในกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งสองฝ่ายและต่างฝ่ายต่างยิงอาวุธเข้าใส่กันโดยมีการยิงทั้งจากที่สูงและพื้นราบ ซึ่งเสียงปืนได้ดังติดต่อกันนานกว่า1 ชั่วโมงเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บรวม 6 คน ในจำนวนนี้มีผู้สื่อข่าวต่างประเทศและผู้สื่อข่าวไทยรวมอยู่ด้วย ก่อนที่เหตุปะทะจะเริ่มขึ้นกลุ่มผู้ชุมนุมชาวหลักสี่ได้รวมตัวกันที่วัดหลักสี่ตั้งแต่เวลาประมาณ 13 นาฬิกานำโดยนายวุฒิพงศ์กฤชธรรมคุณหรือโกตี๋
โกตี๋กับทีมงาน นะครับวันนี้พี่น้องไม่ต้องห่วงทุกอย่างพร้อม200คนนี่ครับพร้อมแน่นอนเฉพาะของผมนะครับ200คนนี่คือนักรบ สบายใจได้อันดับที่หนึ่งอันดับที่สอง วันนี้ครับผมรู้ว่าพวกมันมาฟังอยู่ครับมีเยอะที่นี่ตอนนี้มีเยอะ มึงไปบอกไอ้เหี้ยอิสระวันนี้นะครับหัวมึงครับหายแน่นอนครับถ้ามึงยังยึดเขตหลักสี่อยู่ และประการสุดท้ายพรุ่งนี้ เขตหลักสี่ต้องมีการเลือกตั้ง
แต่ก่อนจะเคลื่อนออกจากพื้นที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าเจรจาต่อรองเพื่อไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมออกจากพื้นที่เนื่องจากเกรงว่าจะมีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้น แต่หลังจากการเจรจานายวุฒิพงศ์หรือโกตี๋ได้มอบหน้าที่การนำมวลชนให้กับนายพรชัยด้วงแดงโชติหรือดาเปียกที่เป็นแกนนำชาวหลักสี่พามวลชนไปยังสำนักงานเขตหลักสี่ที่มีระยะห่างกันเพียง800 เมตร โดยใช้ถนนแจ้งวัฒนะเพื่อเคลื่อนไปขอพื้นที่จากพระพุทธอิสระ หนึ่งในแกนนำกปปส.ที่นำมวลชนเข้าปักหลักชุมนุมภายในสำนักงานเขตหลักสี่อยู่ก่อนหน้านั้น เหตุปะทะจึงเริ่มขึ้นเมื่อประมาณ 15:30 น.หลังจากกลุ่มผู้ชุมนุมชาวหลักสี่เริ่มปักหลักชุมนุมที่ด้านหน้าห้างสรรพสินค้าไอทีสแควร์ ที่ห่างจากสำนักงานเขตหลักสี่เพียง200 เมตร เนื่องจากไม่สามารถผ่านเข้าไปในพื้นที่ได้เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจทุ่งสองห้องได้นำรถตู้เข้าขวางถนน แต่ระหว่างนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.ได้นำมวลชนขึ้นรถปราศัยจากเวที5แยกลาดพร้าวเคลื่อนผ่านเข้ามาที่แยกหลักสี่ ซึ่งใกล้กับพื้นที่ที่กลุ่มผู้ชุมนุมชาวหลักสี่ปักหลักอยู่ก่อนจึงทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมชาวหลักสี่เกิดความไม่พอใจจนมีการขว้างปาก้อนหินและสิ่งของเข้าไปยังที่ปราศัยของกลุ่มกปปส.
โดยระหว่างนั้นก็มีเสียงประทัดยักษ์ดังขึ้นพร้อมกับเสียงปืนส่งผลให้ผู้ชุมนุมชาวหลักสี่ได้รับบาดเจ็บ1คนคือนายนครินทร์ไม่ทราบนามสกุลถูกยิงเข้าที่ช่องท้องและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลวิภาวดี และต่อมาเพียง 30 นาทีก็เกิดเหตุยิงปะทะกันขึ้นโดยการยิงปะทะกันนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเพิ่ม 5 คนและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลวิภาวดีเช่นกัน เหตุการณ์การปะทะกันเริ่มคลี่คลายเมื่อเวลาประมาณ 17:30 น.หลังจากที่นายอิสระสมชัยหนึ่งในแกนนำกปปส.ได้ประกาศผ่านเวทีปราศัยว่า เจ้าหน้าที่ทหารได้เตรียมเข้าตรวจสอบพื้นที่แล้วเสียงปืนที่ดังขึ้นอย่างต่อเนื่องจึงได้ยุติลง ขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.ที่เดินทางมาสมทบจาก5แยกลาดพร้าวได้ทยอยออกจากพื้นที่หลังจากเหตุการณ์สงบลงแต่ยังคงมีกลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.ส่วนหนึ่งปักหลักอยู่ภายในสำนักงานเขตหลักสี่ร่วมกับพระพุทธอิสระเพื่อคัดค้านการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ เขตหลักสี่เป็นหนึ่งใน10เขตที่หน่วยงานความมั่นคงประกาศให้เป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดเหตุความรุนแรงในการเลือกตั้งครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ทหารจึงได้สนธิกำลังเข้าป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้นหทัยรัตน์ หงทัพไทย PBS รายงาน